ไม่ใช่ทุกครอบครัวที่พี่น้องจะรักใคร่ปองดองกัน การอิจฉาริษยาแกล้งกันในวัยต้น เป็นเรื่องธรรมดาของความเป็นเด็กที่ยังดิบ แต่เมื่อโตขึ้น พี่น้องควรต้องรักกันให้มากขึ้น หนักนิดเบาหน่อยต้องพยายามอย่าถือสา ถ้าไม่ไหวก็พยายามห่างๆ เพราะเมื่อไม่ได้อยู่ใกล้กันแล้ว ความคิดถึงห่วงหาอาทรจะเกิดขึ้นกลางใจของกันและกัน นิสัยใจคอ ถ้าคิดเห็นไม่เหมือนกัน ก็ไม่ต้องคุยกันมากนัก จะได้ไม่ต้องขัดแย้งกันโดยไม่จำเป็น มรดกได้มากหรือน้อย ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร การได้ดีได้มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือคู่ชีวิตและลูก ได้ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร เพราะคนเราต่างคนก็ต่างวาสนา แต่เราควรยินดีในการได้ดีกว่าของพี่น้อง เพราะถ้าเมื่อวันใดที่พ่อแม่จากไป ทุกฝ่ายล้วนกำพร้า พี่น้องต้องดีต่อกัน ให้ฝากผีฝากไข้แก่กันได้ พี่น้องต้องควรรักและสามัคคี จะได้เป็นดั่งไม้แขนงมัดใหญ่ ใครจะหักจะดูถูกอะไรก็ไม่ง่าย แล้ววันหนึ่งคุณจะพบว่า พี่น้องคือของขวัญแห่งชีวิตที่พ่อแม่ฝากไว้ให้แก่เรา